ทักทายสบายดีเนาะมน,นีก็กลับมาพบมาพอะกับบาวนี้ลันดอนนีกเนาะมน,นีกับบาวนี้ลันดอนชีไปรีวิวเตาเนาะให้พี่น้องเขา้าถไปส้มเนาะเตาอบของบานนี้ลันดอนเนาะเห็ดมากะ่ะสองเดือนนี่เนาะเห็ดเริมเห็ดตั้งแต่วันแต่เดือนนั้นเดือนสิบสองเนาะหอดเดือนหนึ่งนี่เนาะโอเคเนาะ อนนี้เฮาสิได้ถ่ายระยะทางแต่บานไปหาเต่าของบ่าวนิรันดรเนาะเอหกภาคที่ตามบ่าวนิรันดรไปนําเนาะบ่าวนิรันดรก็บ่มีกล้องดีๆเนาะมีแต่โัพทเก่าๆพี่น้องเนาะสิถ่ายให้พี่น้องเฮาได้รับชมโอเครับชมได้เลยสวัสดีทุกคนในยามเช้าๆเนาะมื้อนี้บ่าวนิรันดรก็ออกมาแต่เช้าๆเนาะเพราะว่าเือนก็ยัง้างอยู่เนาะ มาเตนะเสาเนาะตอนย้มนี่กับแมนย้ำหนาวเนาะย้ำหนาวโอเคเนาะมาฮอดขึงนะเนาะระยะทางแต่บาทกับประมาณกิโลก,กว่านๆนะพีหนะ่องเนาะตอนนี้ก็ได้มาฮอดขอควายเบาๆนิดละดอนเนาะ อันนี้รันดอนเห็ดมากนานเคืองเดือนแต่ยังบอบอมเนานะว้าวปีปีนี้วังว่ากะให้มันได้ปล่อยสัตวนะ์เนาะว่าจะได้ปล่อยควายอยู่นี่เนาะแต่กระพู่อ่าสิท่านหรือบอ่อเนาะพี่น้องเนาะอันนี้มันก็เลยมาเดือนหนึ่งเลยเนาะบอเรนดอนเห็ดเนาะเห็ดเพราะว่า ข้างในก็นยังท่านใดบุกเบิกดอกอยังเป็นป่าอยู่แต่อีกกประมาณอีกสองปีสองปีข้างหน้าเนานะถามบ้านนี้ด้านดอนได้ขึ้นกาบ้านนี้ด้านดอนสิมาเฮดขอควายเนาะหรือว่านี่แหละควายควายก็อยู่นี่เนาะอันนี้แมนฮูวันหน้านะนะ ไก่สิถึงแล้วเนาะนี่ขอควายนี่เนาะสีแบบว่าสีไหวปล่อยอยำพ้นจะหน่อยอยำพ้นเราจะปล่อยมงนึงอันนี้แมนว่าทางผ่านเนาะก็เลยว่ารีวิวให้พี่น้องนอะเดี๋ยวไปส้มเนาะถ้าว่าผู้ใดอยากคูก่เกี่ยวกับขอควายก็อย่าลืมคอมเมนต์มาหาบ่าวนี่รันดอนเนาะแต่เมื่อวานบ่าวนี่รันดอนชีไปรีวิวเตาเนาะเตาอบถ่านที่ว่า หายราคาแพงที่สุดในลาวเนาะบอ่อนี่นั่นดอนก็ได้เห็ดมาโดยตัวเองกับแข่เต้าเดียวเนาะพี่น้องเนาะอันนี้จะเป็นมงบอ่อนี่นั่นดอนซอยใหม่เนาะใหม่จะเป็นใหม่เก่าๆแล้ว,วลนะพี่น้องแต่กันยังไม่ทันจะตายหรอกเพราะว่าตัดตามามา,มานเดือนหนึ่งอไหนหนะไรเนาะ ไปเบิ่งว่ามันสีมดควันหรือบอ่อเนาะมดะะุดควันแลักอักใบบืนจึงออกเนาะเพราะว่าออกตอแลงนี่มันจะเห็ดให้เหาเนี่แบบถ่าโดนโดนเนาะอัน,นก็เลยบอกมันนี่เขากะสีไปเบิง <c oughs> ่งเพราะว่าเมื่อวานนี่เขาก่อผืนก่อผืนเนาะ ก็พื้นบอลหฮางจะก็าฐานเนรอะอวาก็ฐานสุดๆหนอน,อนมันจึงได้ฐานก้านะไปเบิ่งนลอกันนะ้องไปเลยกั <c oughs> บ่มมียังหมากใบดอกนาะควันน่าจะขาดแล้วควันควันขาดเรียบร้อยควันขาดแล้วบ่วววมีจักเม็ด นี่มาถึงแล้วพี่น้องมาถึงแล้วมาถึงแล้วโอ้ยยังมีควันเียวนี่อันนี้เนาะที่เรากอเมื่อวานเนี่ยก็มองเา้าสีกอะฐานออกมาแต่รู้ว่าบึงไปเนี่ยเนาะ ทางว่ามันโอเคกับต้นเพียงจะหน่อยก็จะออกละอันนี้มันใหม่ห้าจี เอาละครต่อไปเนาะแต่ก็เอาทั้งทุนมดก่อนเนาะก็ทักทายสบายดีเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดยังอยู่ยังติดตามบาลนี่รันดอนกระเพาะเป็นกำลังใจไงเด้อนี่เนาะเต่าของบ่าวนี่รันดอนเห็ดมากกะใส่งานมากฮะกะสีสุดนี่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ยังบ่ได้เห็นผลเห็นองกำไรยังเพราะว่าเห็ดอันนี้มันต้องได้ใช้งบใส่ทื่นลายเนาะเฮ้าว่าคนแดบา่าทื่นขาดขาดเคินเคินแหน่มันก็เลยเห,หายเห,ห้านี่ราสาไปนำเนาะถ้าว่าเฮ้าได้สองหน่วยเนาะือวยสองหน่วยเต้านี่มันนาจะแดบ่ามุนเงินได้เนาะอันนี้บามิลันดอนมุนเงินบ่ได้เพราะว่าเห็ดน,น,น,น้ำกัานกาสามสี่ไอหน,หนองเนาะเงินได้มากก ได้คนละแสนสองแสนเนาะสองแสนกีบแล้วประมาณสองแสนบาทมันก็ประค่อยใดยเนาะเปล่านิรันดรได้แรงมาดานใจมาจากการที่ทางานของบาวนิรันดนเนนะเรเมื่อก่อนเานาะพาเมื่อก่อนบาวนิรันดรเคยไปทํางานที่เต้าทานเนาะไปทํางานอยู่เต้าทานเนาะแต่ตอนนี้เข้ากาได้ศึกษา เพิ่นฮู้เกี่ยวกับฐานเฮาก็ฮู้หลายเติบแล้วก็ได้ตัดสินใจมาเฮ็ดเองเนาะแต่กะตอนนี้มันก็ยังบ่ได้มีผลยังเนาะยังบ่ทันได้มีเงินจักเือดอกเพราะว่ายังทุนหายกําไรหมดอยู่ีสุดนี่เนาะีสุดนี่กคั่นได้สุดนี่กจะได้กับบ่ลายแล้วเนาะ เห็ดอันนี้เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะเมื่อยเมื่อยเมื่อยแห้งเนาะสิ่งสำคัญที่จุดเตาในใดก็คือไม่ติว๋วเนาะถ้าว่าไม้อันอื่นอะขคาวไดบ่เตานีนอะขคาวไดเนาะแต่ว่าทานมันจะบริได้มีคุณภารสำทานไม่ติ๋วกับทานไม้บกเนาะตอนนี้บ่าวนิรันดรก็ แด้มาเบิงเนาะว่าเฮาจิออกได้งามไดนะเพราะว่าควันมันก็มืดแล้วปกติเบาวนีลันดอนมือที่หาจะได้ออกเนาะเต่าของบบาวนีลันดอนเป็นเต่าบนน่ออๆเนาะแต่อันนี้มือที่หาเมื่อนี่เลยเนาะควันหากับมืดเมื่อคืนนี่เนาะแต่ก็ผูกมืดตอนใดควันมาเนาะเ <c oughs> บิง่ออากาศมาอยู่น่นเนาะอยู่ทั้งลันขาโบ เบิง่งคือยังมีควันอยู่นิดนึงเนะาะเพราะว่าแต่ก็ผู้นาะตอนเที่ยงจะหน่อยรอเบิ่งนี่แหละเดี๋ยวบ่าวในลันดอนสิไปเปิดนั่นเนาะเปิดบอลสลิงไว้เบิ่งก่อนว่ามันสีได้ออกยามได้นะแต่มาคนเดียวก็เลย,ยบริษา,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 ายพี่น้องเฮาเบิ่งเนาะถ้าว่าเปิดแล้วสิกลับมาถ่ายพี่น้องเฮานะครับผู้ชมเนาะ